ใส่เข้าไปสิคุยๆอีดอก อีดอกบอกดีๆไม่ค่อยชอบมึงเนี่ย
อันนี้เป็นชุดกิโมโนนะครับอันนี้เป็นชุดอินเดียที่เรามีอยู่ในร้านนะครับ
ตามกับกล้วยนะ
มามีเยอะแยะเลยนะครับของเราเยอะ
ให้ลูกค้าหัวเราะอีก
อันนี้เป็นชื่อป้านกกระสานะครับชื่อสาทุกเรื่องแต่เรื่องของตัวเองไม่รู้นะฮะ ชื่อสา ชุดแล้วก็มีครบเยอะขนาดนี้เลยนะครับเป็นคลังสินค้าแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ารองเท้าเยอะรองเท้าแล้วก็มีให้นะครับ อยาก จะมา ดูรองเท้า ของเราก็มี นะครับว่าของเรามีโอ้โหเห็นไหมครับรองเท้าบูท มีทุกบริการมาถั่วรองเท้าจีนนะรองเท้าแขกเรามีครบหมดเลยนะฮะ รองเท้าแฟนซีนะครับชุด เห็นไหมฮะ ชุดมีมากมายเลยนะครับ ชุดมีเยอะมากมายนะเข้ามาดูได้ชุดไทยก็มีนะครับ อันนี้ชื่อป้านกกระสานะครับ รู้ทุกเรื่องแต่เรื่องตัวเองไม่รู้อย่างเดียวนะฮะโทรศัพท์ก็เป็นรุ่นปรโลกนะครับโทรมาก็ไม่รับสาย รุ่นปรโลกอันนี้ให้ดูชุดไทยนะครับ ห้องชุดไทยของเรา ของเราครบมากๆเลยนะฮะเรามีของครบเกาะองค์เกาะอกมีครบหมดเลยนะฮะ รูปอาจารย์นะครับ เห็นไหมฮะ ก็อย่าลืมนะฮะมาเช่าได้เลยที่ลาดพร้าว71นะครับ083นะครับ 0055484
อันนี้ที่เก็บไว้เยอะนะ
เดี๋ยวเรามาดูฝ้าของป้านกกระสากันบริเวณใบหน้านี่นึงดูหน้านิดนึงครับช่วยด้วยเงยหน้าขึ้นมา
<laughs> อีดอก สวยค่ะไม่มีฝ้าหรอกค่ะ ถึงมีฝ้าก็ใจดีไม่อุบาทเหมือนคนถ่าย <laughs> ทำไมไม่เคลียร์น้ำหอมน้ำหอมมาโ
มันลงไปถึงไหนแล้ว ส่งมึงนอก
อะไรว่ารายการช่องอื่นก็เปิดกันแถว
มันเป็นชุด เครื่องประดับ ไม่เปิดเป็นได้เป็นบางอันค่อยๆเปิด